สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกคนทุกท่าน วันนี้เราก็มาเจอกันอีกเช่นเคยสำหรับช่องสูตรหวยห้าเก้า วันนี้ท่านผู้ชมเราก็จะพาท่านผู้ชมมาดูในสูตรเด่นบนแล้วก็หลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยบน ก็จะรวมให้ในคลิปเดียวกันในคลิปนี้เนาะอ่ะท่านผู้ชมก่อนอื่นที่จะไปรับชมท่านผู้ชมมาดูคำเตือนของทางช่องกันก่อนสักนิดหนึ่งเนาะคำเตือนตัวเลขที่ได้เป็นเพียงแนวทางและสูตรคำนวณเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันและสิ่งผิดกฎหมายใดๆทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมอ่ะท่านผู้ชมก็มาดูในสูตรนี้จะเป็นสูตรเด่นบนเนาะเดิมสูตรนี้เป็นสูตรเก่า เป็นสูตรเด่นบนล่างซึ่งมีตัวเลขที่นำไปใช้แค่เพียงสองตัวเนาะดังนั้นในงวดนี้เราจะปรับใหม่ในสูตรนี้ให้เป็นเด่นบนสี่ตัวเนาะแล้วก็ก็จะมีในสูตรอื่นๆที่จะนำมาตัดด้วยสำหรับในสูตรนี้ถึงแม้ว่าจะมีทั้งหมดสี่ตัวก็ตามเนาะในสูตรเด่นบนสูตรนี้ท่านผู้ชมก็จะมีสถิติการเข้ามาทั้งหมดสิบเจ็ดงวดเนาะสิบเจ็ดงวดก็ถือว่าเข้าเยอะมาพอสมควรเนาะอ่ะตามต่อในงวดนี้ท่านผู้ชมงวดวันที่สิบหกมีนาเนาะเด่นบนว่าจะได้ที่ชุดตัวเลขอะไรสำหรับในสูตรนี้ก็จะใช้หลักสิบบนของงวดที่แล้วก็จะเป็นตำแหน่งตรงนี้บวกด้วยสิบบนของงวดล่าสุดก็จะเป็นเจ็ดบวกเก้าเท่ากับสิบหกบวกหนึ่งคงที่อีกสามครั้งก็จะเป็นเจ็ดแปดเก้าในงวดนี้เด่นบนได้หกเจ็ดแปดเก้างวดที่สิบแปดในงวดวันที่สิบหกมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดสำหรับในเด่นบนสูตรนี้ท่านผู้ชมหลักๆเลยส่วนใหญ่จะเข้าในตำแหน่งที่หนึ่งในหลักแรกตรงนี้อ๋อเพราะว่าจากดูสถิติตรงนี้จากงวดที่สี่ถึงงวดที่แปดเข้าติดต่อกันมาทั้งหมดห้างวดเนาะแล้วก็เว้นมาสามงวดแล้วก็มาเข้าต่ออีกสองงวดเว้นหนึ่งงวดเข้าต่ออีกสองงวดแล้วก็เว้นมาสองงวดในตำแหน่งอื่นๆก็เข้าเหมือนกันเนาะตำแหน่งที่สองตำแหน่งที่สองก็เข้าตำแหน่งที่สามแล้วก็ตำแหน่งที่สี่ก็มาปะปายเนาะสำหรับในสูตรนี้ ในเด่นบนสูตรนี้ก็ยังจะไม่ได้เน้นให้เนาะเดี๋ยวจะไปดูในสรุปอีกทีหนึ่ง อ่ะมาดูในสูตรหลักร้อยบนกันท่านผู้ชม หลักร้อยบนจะเป็นสูตรใหม่เนาะร้อยสิบหน่วยบน ในงวดนี้ปรับเป็นสูตรใหม่หมดเลย แล้วก็จะทำเป็นสองสูตรแล้วก็เทียบชนให้ท่านผู้ชมได้ดูกันด้วย อ่ะก็สูตรใหม่สูตรนี้มีสถิติกันเข้ามาทั้งหมดสี่งวด ในงวดนี้งวดวันที่สิบหกมีนา สูตรแรก หลักร้อยบนใช้ตำแหน่งหลักหมื่นหนึ่งครั้ง บวกด้วยหลักพันหนึ่งครั้งบวกด้วยหลักร้อยหนึ่งครั้งก็จะเป็น หนึ่งบวกแปดได้เก้า เก้าบวกแปดได้สิบเจ็ดก็จะเป็นเจ็ด เมื่อได้เจ็ดเสร็จแล้วเราก็จะบวกหนึ่งคงที่ไปอีกสี่ครั้งก็จะเป็น แปด เก้า ศูนย์หนึ่ง สูตรแรกงวดนี้ทำได้แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง ต่อมาในสูตรที่สอง สูตรที่สองใช้ตำแหน่งหลักหมื่นหนึ่งครั้ง บวกด้วยหลักร้อยหนึ่งครั้งก็จะเป็นหนึ่งบวกแปดได้เก้า สูตรนี้จะใช้แค่เพียงสี่ตัวเลขโดยการบวกหนึ่งคงที่ไปอีกสามครั้งก็จะเป็น ศูนย์ หนึ่ง สอง อ่าก็ทำได้ครบสองสูตร จะนำมาเทียบชนกันในงวดนี้ งวดที่สิบหกมีนาแล้วก็ถ้าเข้างวดนี้ก็น่าจะเป็นงวดที่ห้า สำหรับในสูตรหลักร้อยบน อ่ะท่านผู้ชม เมื่อกี้ที่บอกไปเนาะว่าใช้ สี่ตัวเลข น่าจะบอกผิดไปในสูตรนี้น่าจะจำสูตรผิด สี่ตัวเลขน่าจะเป็นหลักสิบบน อ่ะหลักร้อยบนสูตรที่สองใช้เพียงสามตัวเนาะก็จะเป็นเก้าศูนย์หนึ่ง สูตรที่สองจะทำได้เป็นเก้าศูนย์หนึ่ง อ่ะ นำเทียบชนสองสูตร ตัวแรก เก้า ตัวที่สองศูนย์ ตัวที่สามหนึ่ง ที่เหลือเป็นตัวรองเหมือนเดิม ลองเป็นเจ็ดกับแปดในงวดนี้งวดวันที่สิบหกมีนา หลักร้อยบนสองสูตรเทียบชนเด่นในงวดนี้ได้เก้า ศูนย์ หนึ่งอ่าท่านผู้ชม เอ่อในงวดอื่นๆก็มาในเลขเด่นทั้งหมดเนาะยังไม่มาในตัวรอง ต่อมามาดูในหลักสิบบน หลักสิบบน สูตรนี้ก็เป็นสูตรใหม่เหมือนกัน มีสถิติการเข้ามาทั้งหมด สามงวด ก็งวดที่หนึ่งงวดที่สองเข้าเลขเด่นงวดที่สามเข้าตัวรองเนาะ อ่าก็มาดูในงวดนี้ งวดวันที่ สิบหกมีนา สูตรแรก ใช้ตำแหน่งหลักแสนหนึ่งครั้งบวกด้วยตำแหน่งหลักสิบบนหนึ่งครั้งแล้วก็บวกด้วยสองคงที่ ในสูตรนี้จะใช้สี่ตัวเลข เมื่อได้ ตัวแรกแล้วก็จะบวกด้วยหนึ่งคงที่ไปอีกสามครั้ง แปดบวกเก้าได้สิบเจ็ด เจ็ดบวกสองได้เก้า ก็จะเป็น เก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง สูตรแรกทำได้เก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง ส่วนสูตรที่สอง ใช้ตำแหน่งหลักพันสองครั้งบวกด้วยหลักร้อยบน หนึ่งครั้งสิบบนหนึ่งครั้งบวกสองคงที่ สูตรนี้ก็ใช้สี่ตัวเลขเนาะ ได้ตัวที่หนึ่งก็บวกด้วยหนึ่งคงที่อีกสามครั้ง อ่ะเดี๋ยวลองบวกอีกทีหนึ่ง แปดบวกแปดได้สิบหก หกบวกแปดได้สิบสี่ก็เป็นสี่ สี่บวก เก้าได้สิบสามก็เป็นสาม สามบวกสองเป็นห้า ห้าก็จะเป็นหก เจ็ด แปด สูตรที่สองทำได้ห้า หก เจ็ด แปด งวดนี้งวดที่สี่ นำเทียบชนสองสูตร ตัวแรก เก้าศูนย์หนึ่งสอง ห้าหกเจ็ดแปดอ่ะในงวดนี้ไม่ชนสักตัวท่านผู้ชม ไม่ชนสักตัว เก้าศูนย์หนึ่ง ห้าหกเจ็ดแปด ทั้งหมดในหกตัวเลขนี้มีโอกาสมาในหลักสิบบนอาจจะดูเยอะเนาะ เดี๋ยวไปตัด เดี๋ยวจะนำไปตัดให้ในชุดสรุปอีกทีหนึ่งเนาะเดี๋ยวในชุดสรุปน่าจะมี ในสูตรมาครบบนสองสูตรแล้วก็ จะนำในชุดนี้ไป ตัดออกด้วยเนาะ แล้วก็น่าจะมีสูตร สองตัวบนล่างนำมาตัดในชุดนี้ด้วย ในงวดนี้หลักสิบบน หกตัวนี้เนาะ อ่ะ ต่อมามาดูในหลักหน่วยบน ก็ จะมีสถิติการเข้ามาทั้งหมดสี่งวดท่านผู้ชม หลักหน่วยบนสี่งวด เข้า เลขเด่นทั้งหมดสี่งวดเนาะ ก็งวดนี้ มาดูกันในสูตรคิดคำนวณ สำหรับในสูตรนี้ อ่าท่านผู้ชมสูตรแรก ใช้ตำแหน่งหลักแสนหนึ่งครั้งบวกด้วยสองคงที่ เมื่อได้ตัวที่หนึ่งก็จะบวกด้วยหนึ่งคงที่อีกสี่ครั้ง ก็จะเป็นแปดบวกสองได้สิบก็เป็นศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ สูตรแรกทำได้ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ สูตรที่สอง หลักแสนสองครั้งบวกด้วยหลักร้อยบนสองครั้งก็จะเป็น แปดบวกแปดได้สิบหก อ่านี่ได้หก อันนี้แปดบวกแปดได้สิบหกก็เป็นหก หกบวกหกได้สิบสอง ก็เป็นสอง บวกหนึ่งคงที่อีกสามครั้งก็เป็นสาม สี่ ห้า นำสองสูตรนี้ไปเทียบชนกัน ก็ต้องบอกไว้ก่อนเนาะท่านผู้ชมสำหรับสูตรทั้งหมดที่ลงให้ตอนนี้เป็นสูตรใหม่หมดเลย ก็อาจจะยังไม่คงที่เท่าไหร่ แต่ละสูตรก็อาจจะมีชนบ้างไม่ชนบ้างแล้วก็ แต่ละสูตรอาจจะได้ตัวเลข หลายตัวเนาะ แต่ว่าอย่างไรก็ตามเราก็จะนำสูตรทั้งหมดไปตัดในชุดสรุปอีกทีหนึ่ง เพื่อที่จะให้ได้ ตัวเด่นหรือว่าคู่เด่นในงวดนี้เนาะ อ่ะก็ สูตรหน่วยบน งวดที่ห้า สูตรที่หนึ่งได้ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ สูตรที่สองได้สอง สาม สี่ ห้า อ่าเหมือนกันกับงวดที่แล้วเลย งวดที่แล้วได้ ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ สูตรแรกสูตรที่สองก็ทำได้ สอง สาม สี่ ห้า เทียบชนก็ เหมือนเดิม สอง สาม สี่ ลองก็เป็นศูนย์ หนึ่ง ห้า ในงวดวันที่สิบหกมีนาคมนี้อ่ะท่านผู้ชมทั้งหมดสี่สูตรก็ได้ลงให้ท่านผู้ชมได้ดูกันแล้วเนาะ ก็จะเป็นในสูตร เด่นบน เด่นบน เด่นบนสิบเจ็ดงวดงวดนี้งวดที่สิบแปด ได้หก เจ็ด แปด เก้า ใช้สูตรเดียว แล้วก็ สิบบน อ่าร้อยบนก่อน ร้อยบน ชนที่ เก้า ศูนย์ หนึ่งเนาะลองเจ็ด แปด สิบบนไม่ชน สิบบนได้ทั้งหมดหกตัว แล้วก็ หลักหน่วยบน หน่วยบนก็ได้ในชุดตัวเลขชุดนี้ ทั้งหมดสี่สูตร เดี๋ยวในคลิปหน้าจะพาท่านผู้ชมไปสรุปในชุดสองตัวบนแล้วก็สามตัวบนในงวดนี้กันเลยในงวดวันที่สิบหกมีนาเนาะก็สำหรับในคลิปนี้ก็ได้ทำให้ท่านผู้ชมได้ดูกันเป็นที่เรียบร้อย สุดท้ายนี้ก็ขอเน้นย้ำเหมือนเดิมว่าจะทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางให้ท่านผู้ชมได้ รับชมรับฟังกันเท่านั้นไม่สนับสนุนการพนันหรือสิ่งผิดกฎหมาย ใดๆทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมสุดท้ายนี้ก็ต้องขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านโชคดี ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ